เอาเถอะ มันนี่ข่อยเป็นตากล้องให้
เอ้า
สวัสดีครับนี่
ใครไหมต้น
ใช่แม่งเพื่อน
เขาบอกว่าอยากอยากสวยอย่ากลัวแพงครับผมอยากแรงอย่ากลัวพังครับผม
เพื่อไทย
โอ้โหใช้เทอร์โบ เฮ้ยตัดออกตัดออก เทอร์โบครับ เทอร์โบแต่งครับผม
ใช่เลยพี่ บ่ได้นี่เลย
นะ
จับได้อยู่แต่ใครไป
เว้ยคือว่าจั่งซั้น
หมูแน่นดอก
ติดเสาหานี่โคตรเลย
บ่แน่นดอกเพราะว่าหมูมีแรงขันคือเฮานะ เอาขันเขา
ฮะคันเขาก่อนเบิ่ง เบิ่งเบิ่งความเท่
เออ หมุนเข้าเลย หอยขำหัวเป็นไงนะ
คำบ้าบอกเขาอยู่ข้าง
นะครับเหยียบเลย ไปถ่ายเฮ็ดหยังนั่นเด้ถ่ายคนบ่ติ แม่นบ่อี นั่นถ่ายผู้อยู่ทางใต้
บ่ไปทายพยุงถึง
โอ้เอาถาดมาห้องมันเถอะ เบอร์สิบเจ็ดไหม
ทำท่าลงไปนอนมือดงมือดำ
โอ้ยสุดตีนเลยเหี้ย
เนียนคักเด้อ
ตัดไปตัดไปยังมาถ่ายไหม
ทำ
เอาไหม